My weakness comes and goes.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเครื่องมีแท่นรีดไม้มาแนะนำนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแท่นรีดไม้นะครับยี่ห้อ DEWALT นะครับรุ่น ดี ดับเบิลยู เจ็ดสามห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
Goes. My weakness comes and goes.
อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ จะมีใบมีดนะครับ จะมีคู่ตัวมาหนึ่งชุด แล้วมีจะมีแถมอีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วจะมีท่อปล่อยฝุ่นนะครับ แล้วก็ล้อหมุนปรับระดับนะครับนี่จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ พร้อมใบรับประกันนะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวแท่นรีดนะครับของ DEWALT นะครับ รุ่น ดี ดับเบิลยู เจ็ดสามห้า นะครับ ตัวนี้นะครับภายในตัวของเขานะครับ จะมีประแจมาให้หนึ่งตัวนะครับ ประแจเพียงตัวเดียวสามารถขันได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นใบมีดนะครับ ที่เห็นเป็นขี้เลื่อยแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าทางบริษัทของ DEWALT จะทำการทดลองก่อนส่งมาที่ร้านนะครับ จะเป็นแบบนี้หมดทุกเครื่องนะครับ แท่นรีดไม้ DEWALT ตัวนี้นะครับกำลังไฟจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ ความเร็วของรอบนะครับ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับรับประกัน สาม ปีนะครับของ DEWALT เดี๋ยวผมจะมาประกอบนะครับในการปรับสเกลนะครับ ได้หกระดับนะครับ ได้ถึงหกนิ้วเลยนะครับ ถอดน็อตออกมานะครับ ดูร่องนะครับ จะเหมือนร่องริมนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีรอยนั่นอยู่ ใส่ให้ตรงรอยนะครับ
Weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ปรับสเกลขึ้นมาได้ถึงหกนิ้วเลยนะครับ เลือกได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยครับ ขนาดหน้าไม้ ชิ้นต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อปล่อยฝุ่นนะครับ จะอยู่ด้านหลังนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีตัวดันอยู่นะครับ จะมีร่องแค่นี้นะครับ มาที่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์นะครับ ปิดเปิดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น overload นะครับ เพื่อป้องกันมอเตอร์ไหม้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันในการทำงานนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับจะเป็นฟังก์ชันในการ รีดไม้นะครับ เครื่องรีดไม้รุ่นนี้นะครับ ใบมีดจะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะครับรีดไม้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง มิลจนถึง สิบห้า มิลเลยนะครับหรือ หก ถึง หก นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมมาลองเทสให้ฟังกันเลยครับ ฟังก์ชันในการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับร้านเฟอร์นิเจอร์ที่กำลังหาแท่นรีดไม้อยู่นะครับฝากตัวนี้ด้วยนะครับของ DEWALT นะครับรุ่น ดี ดับเบิลยู เจ็ดสามห้า นะครับที่สำคัญนะครับรับประกันสามปีเลยนะครับถึงสามปีเลยนะครับสามารถสอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับสวัสดีครับ